และหน้าฝนก็มาถึงแล้วนะครับ สิ่งที่มาคู่กับหน้าฝนก็คือพายุฝนที่โหมกระหน่ำถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากให้บ้านของเราครับน้ำรั่วครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก่อนเลยตอนนี้ก็คือความพร้อมของหลังคาของบ้านเรานั่นเองครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านของใครอยู่บ้านที่มีอายุแบบ สิบ ปีขึ้นไปครับ ผมแนะนำให้ทุกคนมาเตรียมความพร้อมเพื่อสู้หน้าฝนนี้ไปด้วยกันกับคลิปนี้เลยครับก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านที่แบบอายุเยอะๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามันก็จะเกิดความเสื่อมของวัสดุต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหลังคาของเราก็ดีนะครับหรือบริเวณรอบๆบ้านของเราเนี่ยก็จะมีหลายส่วนที่มันเกิดอาการแคลกเกิดอาการที่แบบมันมีน้ำรั่วแบบซึมๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเวลาทุกครั้งที่เข้าสู่หน้าฝนนะครับทุกครั้งที่มันมีพายุฝนเข้ามาเนี่ยมันก็มักจะเกิดปัญหาครับและเพื่อให้ปัญหานั้นเนี่ยมันบรรเทาลงไปครับไม่ให้น้ำมันรั่วมากจนเกินไปเนี่ยผมแนะนำเลยครับก่อนที่เราจะเข้าหน้าฝนทุกครั้งนะครับเราควรจะมีการเตรียมตัวก็คือการเช็คสุขภาพหลังคาของเรานั่นเองและวิธีการเช็คสุขภาพหลังคาเนี่ยมันมีจุดไหนบ้างครับที่เราควรระวังจุดไหนบ้างที่เราควรจะเช็คก่อนเข้าทุกหน้าฝนนะครับวันนี้ผมก็จะมี checklist คร่าวๆนะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเช็คหลังคาตัวเองก่อนรับหน้าฝนนี้พร้อมกับวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นและมีการแนะนำ solution ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยเราควรจะใช้วิธีแบบไหนครับข้อแรกครับเป็นเรื่องง่ายๆที่หลายๆคนเนี่ยมักจะไม่ได้คำนึงเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเรื่องของปริมาณเศษใบไม้ครับหรือเศษฝุ่นเศษผงต่างๆหรือแม้กระทั่งรังนกครับที่อยู่ในรางน้ำของเรานะครับหรือบางทีเนี่ยก็จะอยู่ในรางน้ำที่เรียกว่ารางน้ำตะเข้ที่อยู่บริเวณของสันหลังคานั่นเองครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่ก่อนเข้าหน้าฝนทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องดูเลยก็คือมันมีเศษอะไรเนี่ยเข้าไปอุดเยอะหรือเปล่าเพราะว่าการที่เรามีเศษต่างๆครับอยู่ที่รางน้ำครับมันจะทำให้การ flow ของน้ำจากหลังคาก็ดีนะครับหรือการ flow ของน้ำจากบริเวณรางน้ำก็ดีเนี่ยมัน flow ได้ช้าลงอ้าวแล้ว flow ได้ช้าลงเนี่ยเกิดเหตุอะไรบ้างนะครับมันอาจจะทำให้เกิดอาการที่น้ำเนี่ยระบายช้าพอน้ำระบายช้าครับน้ำไม่มีที่ไปเขาก็ต้องหาที่ไปนะครับและบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะย้อนเข้าไปใต้หลังคาของเราหรือย้อนเข้าไปใต้บริเวณที่ติดกับรางน้ำตะเข้ของเรานั่นเองครับทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำรั่วในบริเวณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีน้ำรั่วบริเวณข้างในบ้านนะครับแล้วก็เอ้ยดูแล้วมันใกล้ๆกับขอบหลังคาใกล้ๆกับรางน้ำใกล้ๆกับตัวสันตะเข้ของเรานะครับอาจจะอนุมานได้ว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีเศษต่างๆเนี่ยเข้าไปอุดตันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ครับก่อนเข้าหน้าฝนทุกครั้งเคลียร์เศษบริเวณที่อยู่ที่รางน้ำต่างๆให้เรียบร้อยครับข้อสองครับใกล้เคียงกับข้อแรกเมื่อกี้ที่ผมบอกเลยครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณผืนหลังคาของเราครับบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยก็มีใบไม้ที่ผืนหลังคาหรือมีเศษต่างๆที่ผืนหลังคาแล้วจะเป็นไรอะน้ำก็ไหลลงมาเดี๋ยวมันก็ชำระล้างไปใช่ไหมครับอันดับแรกครับก็คือมันอาจจะทำให้การไหลของน้ำครับเหมือนข้อเมื่อกี้เลยมันไหลช้าลงครับทีนี้พอเวลาน้ำเนี่ยไหลผ่านตรงผืนหลังคาช้า น้ำก็ต้องหาที่ไปเหมือนกันนะครับมันอาจจะไหลย้อนเข้าไปในบริเวณผืนหลังคาก็เป็นได้ครับและอันดับที่สองครับเวลาที่เขาชำระล้างพวกเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเศษใบไม้เศษฝุ่นต่างๆเนี่ยมันก็มาลงที่บริเวณของรางน้ำของเราอยู่ดีนะครับมันก็จะทำให้รางน้ำของเราตันอยู่ดีและสุดท้ายก็อาจจะไปรั่วที่รางน้ำของเราก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่รั่วที่ผืนหลังคาของเราเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าบ้านของใครเนี่ยที่มีต้นไม้ครับอยู่พาดผ่านบริเวณของหลังคาของเรานะครับผมแนะนำก่อนที่เข้าหน้าฝนเนี่ยให้ทำการตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงเคลียร์ใบไม้ต่างๆที่อยู่บนหลังคาให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันก็จะช่วยลดปัญหาเวลาที่มีพายุเข้ามานะครับหรือเข้าสู่หน้าฝนแบบนี้ได้ดีเลยครับและขั้นตอนต่อมานะครับผมแนะนำให้ทุกคนลองสังเกตที่หลังคาของเราดูครับว่าการเรียงตัวของกระเบื้องครับแนวหลังคาต่างๆเนี่ยมันยังเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าอย่างเช่นแนวหลังคาครับเวลาที่เราปูกระเบื้องเนี่ยก็มักจะเป็นแนวเดียวกันถูกไหมครับถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะที่เป็นโยแบบนี้ครับเป็นการโยกเป็นคลื่นแบบนี้เนี่ยให้คุณอนุมานได้เลยว่าเอ้ยตอนนี้มันน่าจะมีปัญหาที่โครงสร้างกระเบื้องหลังคาของเราครับมันมีระดับที่ไม่เท่ากันในแต่ละแผ่นอ้าวแล้วพอเกิดปัญหาแบบนี้มันจะส่งผลอะไรใช่ไหมครับมันก็จะทำให้การซ้อนตัวของกระเบื้องในบางช่วงของหลังคามันมีการซ้อนตัวน้อยลงครับเพราะฉะนั้นครับมันก็น่าจะเกิดโอกาสที่เวลาฝนตกมาแรงๆนะครับมันสามารถมีโอกาสน้ำย้อนเข้าไปใต้บริเวณแผ่นกระเบื้องของเราได้รวมถึงบริเวณครอบตะเข้สันนะครับหรือครอบสันหลังคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองแล้วเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงอีกต่อไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเกิดจากสาเหตุเดียวกันครับก็คืออาจจะเกิดจากโครงสร้างในบริเวณสันหลังคาของเราเนี่ยมันอาจจะมีการยุบตัวได้นะครับและการยุบตัวเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเดียวกันเลยครับก็คือมันอาจจะเกิดน้ำรั่วครับบริเวณของสันหลังคาหรือกระเบื้องสันหลังคาได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก่อนเข้าหน้าฝนทุกครั้งนะครับลองตรวจเช็คแนวกระเบื้องของเราให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเราจะได้มั่นใจได้ครับว่าโครงสร้างของกระเบื้องหลังคาของบ้านเราเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ดีนั่นเองและข้อต่อมาครับระหว่างที่เราดูแนวกระเบื้องของเรานะครับให้เราสังเกตไปด้วยครับว่ามีกระเบื้องแผ่นไหนครับที่มันมีรอยร้าวบ้างหรือเปล่าครับบางทีรอยร้าวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่มีพวกเศษต่างๆครับอย่างเช่นต้นไม้ครับมันอาจจะมีกิ่งไม้ที่หนักๆเนี่ยลงมาโดนแล้วอาจจะทำให้เกิดกระเบื้องแตกซึ่งรอยแตกพวกนี้ครับตอนแรกๆอาจจะแตกแค่นิดเดียวนะครับแต่พอเวลาเจอพายุฝนเจอลมแรงๆหรืออายุผ่านไปนานๆครับมันอาจจะก่อให้เกิดรอยร้าวที่ใหญ่ขึ้นครับและรอยร้าวเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เกิดน้ำรั่วบนหลังคาของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณเจอครับผมแนะนำให้รีบหาช่างมาทำการเปลี่ยนกระเบื้องในบริเวณนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าหน้าฝนข้อต่อมาครับใกล้เคียงเมื่อกี้ก็คือให้เราสังเกตครับตอนที่เราเข้าไปดูบริเวณกระเบื้องของเรานะครับให้สังเกตบริเวณครอบต่างๆครับโดยทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าบ้านของคุณเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยก่อนนะครับสิบปีอัพอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยเวลาเขาทำการติดตั้งครอบนะครับเราจะใช้วิธีการติดตั้งครอบที่เป็นระบบเปียกครอบระบบเปียกเนี่ยเขาจะใช้ปูนครับอัดเข้าไปนะครับเพื่อให้ตัวครอบเนี่ยมันติดกับตัวกระเบื้องผืนนะครับเพราะฉะนั้นครับปูนพวกนี้ครับมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับไม่เกินสิบปีถ้าเกิดว่าเกินสิบปีเนี่ยปูนจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับแล้วปูนครับเวลาที่เขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะมีรอยแตกรอยแยกได้นะครับและน้ำเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าไปตรงนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า บ้านของใครเนี่ยใช้ครอบเป็นระบบเปียกอยู่นะครับผมแนะนำครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนได้เนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นระบบแห้งดีกว่าเพราะว่าระบบแห้งครับจะสามารถช่วยป้องกันและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ระบบเปียกอยู่นะครับคุณก็มาดูครับว่าเฮ้ยรอยแตกของปูเนี่ยมันเยอะหรือเปล่าหรือสภาพของครอบนะครับไม่ว่าจะปูด้วยระบบเปียกระบบแห้งนะครับให้สังเกตว่ามีรอยแตกรอย crack หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีรอยแตกรอย crack นะครับผมแนะนำให้เราทำการเปลี่ยนก่อนเข้าหน้าฝนนี้ครับอันดับต่อมาครับก็คือคราบบริเวณใต้ฝ้านะครับผมแนะนำให้ทุกคนลองเดินตามบ้านของเราดูครับและดูว่าตรงไหนครับมันมีฝ้าของเราครับมันมีแบบเป็นดวงดวงบ้างครับถ้าเกิดว่ามีเป็นดวงดวงคุณเห็นแบบนี้ให้อนุมานไว้ก่อนว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนลองดูครับว่าเอ้ยเป็นดวงไหมถ้าเกิดว่าเป็นดวงตรงไหนเนี่ยให้ลองดูครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีช่อง service หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีช่อง service คุณลองปีนขึ้นไปดูครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปีนตอนบริเวณเวลากลางวันนะครับเราสามารถมองไปแล้วถ้าเกิดว่าเห็นครับว่ามีแสงลอดผ่านมาให้อนุมานไว้ก่อนครับว่าตรงนั้นแหละคือจุดที่รั่วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นจุดที่รั่วแล้วก็ mark จุดไปเลยครับแล้วลองขึ้นไปดูครับว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นตรงนั้นนะครับและผมก็แนะนำให้หาอะไรมาอุดไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนก็ดีนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านหน้าฝนนี้ไปก่อนแล้วก็ทำการหา solution ที่แก้ปัญหาระยะยาวมาทำการให้ช่างเนี่ยเขาทำการเปลี่ยนบริเวณตรงนั้นเนี่ยซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพดีก่อนหน้าฝนต่อไปนั่นเองครับและสุดท้ายครับให้คุณลองสังเกตบริเวณเชิงชายหลังคาของเรานะครับว่าเอ๊ะเชิงชายของเราเนี่ยมันยังได้ระดับอยู่หรือเปล่าเชิงชายบางบ้านนะครับเกิดอาการโย้ลงมาข้างล่างแบบนี้ปัญหาก็คือเหมือนเดิมเลยครับก็คือเป็นที่โครงสร้างที่มันมีการยุบตัวนะครับอ้าวแล้วการที่เชิงชายมันยุบตัวลงมาครับมันทำให้หลังคาไม่ได้ระดับแล้วมันมีผลอะไรกับการรั่วเหรอครับก็ต้องบอกว่ามันก่อให้เกิดปัญหาเดียวกับเมื่อกี้เลยครับพอเวลาเรามีการยกตัวของเชิงชายลงมานะครับทำให้แผ่นกระเบื้องที่อยู่ข้างล่างครับหรือแผ่นที่ต่อกับมันเนี่ยมันก็เกิดอาการยุบตัวลงมาด้วยเช่นกันนะครับพอยุบตัวลงมาครับพื้นที่ของแผ่นที่มันซ้อนกันก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ครับมันก็จะเกิดช่องว่างแล้วน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยก็อาจจะไหลย้อนกลับเข้าไปใต้ฝ้าของเราได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูดีๆครับว่าเชิงชายของเราเนี่ยยังได้ระดับดีอยู่หรือเปล่าสรุปอีกครั้งก่อนเข้าหน้าฝนในปีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการเช็คก็คือสภาพของหลังคาของเรานั่นเองครับก็คือให้ทุกคนลองดูครับว่าหลังคาของเราเนี่ยมันมีจุดบกพร่องอะไรบ้างตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วเลยนะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเรื่องของความสะอาดของผืนหลังคาที่มีการพูดไปแล้วด้วยเช่นกันและสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าคุณพบครับว่าหลังคาเราเนี่ยมีจุดที่มีรอยมี crack มีจุดอะไรต่างๆนะครับผมแนะนำถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแก้ไม่ทันละตอนนี้พายุกำลังเข้าแล้วนะครับผมแนะนำให้หาตัวซิลิโคนครับที่แบบมันสามารถกันน้ำได้เนี่ยมาทำการอุดในจุดนั้นไปก่อนเพื่อให้เราสามารถผ่านหน้าฝนนี้ไปได้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมแนะนำจริงๆว่าเราก็ไม่ควรที่จะหาซิลิโคนมาหยอดในทุกๆปีนะครับแต่ควรที่จะหาช่างผู้ชำนาญการมาทำการแก้ไขที่ปัญหาที่เป็น root cause เนี่ยให้หมดไปก่อนเพื่อที่เราจะได้สามารถอยู่ในบ้านของเราได้อย่างมีความสุขครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าผมเนี่ยอยากจะแนะนำบริการจาก SCG Roof Renovation นะครับซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลหลังคา โดยบริการของเขานะครับก็จะมีบริการ Re-roof นะครับบริการ Repair บริการ Repaint และก็บริการ Top Up ครับโดยบริการ Re-roof นะครับจะเป็นบริการที่เขาจะปูหลังคาใหม่ให้กับเราเลยนะครับและค่าบริการเนี่ยก็ไม่แพงนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ซี แพ็ค โมเนียนะครับก็จะตกที่ประมาณ หนึ่ง พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตารางเมตร และจุดเด่นของเขาก็คือระยะเวลาในการ re-roof เนี่ยใช้น้อยมากๆครับ เพียง หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเขาทำงานเสร็จแล้วนะครับ ส่วนบริการต่อไปเนี่ยเป็นบริการ repair นะครับที่เขาก็จะมีการสำรวจนะครับหน้างานของเราว่ามีจุดไหนที่ต้อง repair บ้าง โดยค่าบริการเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาท ส่วนบริการ repaint ครับสมมุติถ้าเกิดว่าเราเห็นกระเบื้องหลังคาเราอยู่มานานแล้วโอ้โหแล้วแบบสีมันซีดเหลือเกินนะครับเราก็สามารถให้ SCG เนี่ยเขามาช่วยทำสีให้หลังคาของเรากลับมามีชีวิตใหม่ได้ และสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าปัญหารั่วมันเยอะจริงๆนะครับอยากจะสร้างหลังคามาทับไปเลยนะครับเราก็สามารถใช้บริการ Top Up Roof ของ SCG Roof Renovation ได้ครับและจุดเด่นอีกอย่างของบริการ SCG Roof Renovation ก็คือเขามีโดรนครับทุกคนที่สามารถบินและถ่ายรูปหลังคาเราแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้สามารถวิเคราะห์ถึงปัญหาที่แท้จริงของหลังคาของเราได้นะครับว่ามันเกิดอะไรกันแน่ทำไมถึงเกิดอาการรั่วซ้ำซากกันแน่นะครับโดยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากใช้บริการของ SCG Roof Renovation นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างสามารถ inbox เข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าหลังคาบ้านของเราทุกคนจะปลอดภัยผ่านหน้าฝนนี้ไปด้วยกันครับ